สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ จะพา เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับมารับชมนะครับผมสายจากปทุมธานีนะครับงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ เฉพาะล่างอย่างเดียว นะครับท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาเลขวิ่งก็ถือว่ายังแม่นนะครับผม ครับเพิ่นให้วิ่งเด่นแปดกับเก้า นะครับแปดมาเจ็ดแปดนะครับจับคู่นะครับเพิ่นจับให้สี่คู่ นะครับเอาจับคู่ว่าเขานะพี่น้องมาแต่เหล็กเด่นเหล็กวิ่ง นะครับ ได้มาแล้วนะครับผมอ่า สายปทุมธานีนะครับ เป็นเฉพาะล่างนะครับเป็นชุดล่างอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อนะครับ สี่คู่นะครับท่านผู้ชม <coughs> ได้มาแล้วตอนนี้พี่นัทอยู่ในสาย นะครับสวัสดีครับพี่นัทครับ
สวัสดีครับ
ครับจังไดครับ ฝนตกบ่ครับผมหรือจังได
ฝนตก สองมือติดแต่ว่าก็มาหยุดหยุดสองมือละละ
ครับ ครับผมอืม
ตกตกตกมือนั่นละโอ้ยตกครับตกแน่
ตกตกแห้งเนาะมือคุยกับพี่นัทเนาะครับเนาะ
แม่นโอ้เย็นชุ่มฉ่ำดีจัง
ครับผม สายสายแอของพี่นัทสายจากปทุมได้มาแล้วมาพี่นัท
ครับ
มาแต่เหล็กวิ่งเนาะพี่นัทเนาะงวดที่แล้ว
แม่นครับ
<coughs> เลขเด่นที่ว่าเดินดีท่านผู้ชมนะครับผม เฉพาะล่างอย่างเดียว <coughs> สี่คู่ แต่ท่านในโลกนี่กับเพิ่นกับเขาดีเนาะพี่นัทเนาะ
ครับ
อ่า พอมาถึงเฮ้านี่กะ เขาแน่หลุดแน่ท่านผู้ชมอ่า แต่ว่ากะ นำมาลงให้ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องได้ชมกันคือเก่าอืม
ครับ
ครับผม งวดนี้ได้มาเร็วป่ะพี่นัท
แม่นครับได้มาตั้งแต่ปีก่อนนั่นแหละ
ครับผม
ได้มาหลายมือแล้ว
ครับงวดนี้ได้มาเร็วด้วยพี่น้องเด้อเป็นชุดล่าง ก็จะได้ให้ เอฟ ซี ไปหาฉลากกินแบ่งหาหาจองลอตเตอรี่ไว้ นะครับหาหยิบจับฉลากกินแบ่งไว้นะครับเพราะว่าเป็นชุดล่างอย่างเดียว
ครับ
<coughs> อ่า นะครับผม ฝันดีวะพี่นัท
ฝัน ช่วงนี้ยังบ่ยังบ่นิ่งเลย
<laughs> หรือหรือบ่หรือบ่ฝันเลย
ฝันอยู่แต่ว่าฝันมาจำบ่ค่อยได้นะ
ครับอืม สายพระประแดงเพิ่นจะมาบ่หรือจังได
มันคือ มาคือเก่าแหละครับสายพระประแดง
อา อาจารย์มามาคือเก่า
แม่นครับ
อืม
คือบ่ฝันจับปลาคืองวดที่แล้วนะ
<coughs> นะพี่นัทเนาะ
ได้เลขไอ้ได้เลขปูมาก็มาเสียงแต่งวดนี้ยังฝันแต่จำบ่ได้
ครับ
ตื่นมาลืมเบิด
<coughs> จะบ่มีศูนย์หรอพี่นัท
<laughs> ก็ก็ว่าอยู่นั่นแหละ
อ่า เอานะพี่นัท
รอรออืมครับ
ได้มาแล้วลงเลยครับผม
ครับ
ครับ
สี่กับเก้า
ล่างนะครับเป็นชุดล่าง ล่างวิ่ง
ครับ
สี่กับเก้าครับผม
ครับ สี่หก
ครับ
สี่สาม
สี่หกสี่สาม ครับ
ครับเอ่อเก้าสามเก้าหก
เก้าสามเก้าหกโอ้
ไอ้เก้าเก้าสามนี่ไปตรงกับชุดเลขปูองค์ปูเลย
เลขที่อ่าเพิ่นขอพุ่มเจ้าที่เห็นไหมครับผม
แมนไปไปเจอไปตรงกันเลย
ครับ ของเพิ่นสามตัวได้ตัวใดก็ครับที่ว่าพุ่มเจ้าที่ที่เพิ่นขอไว้เก้างวดอ่ะ
อ่าสองแปดหก
ครับ
สองแปดหกข้างล่างข้างล่างเก้าสาม
ข้างล่างเก้าสาม โอ้
แมน
เก้าสามนี่ก็ตรงกันชุดล่างเลยนะครับผม
แมนครับนี่แหละมันสิมาเต็มเต็มจักงวดเหรอวะ
ครับ เพิ่นมีตัวเน้นให้บ่พี่นัทเพิ่นมีชุดเน้นให้บ่
เน้นสี่สามกับเก้าสามเนี่ยครับ
ครับเน้นสี่สาม เก้าสาม
ครับ
โอ้สี่สามจะมาออกอีกบ่ท่านผู้ชม
แบบของแบบนี้มันออกได้เลยล่ะ
<laughs> เออนะครับเพราะว่าโดนๆให้กับว่าสี่สามบอกออกอีหลีนะครับท่านผู้ชม
ออกออกแล้วออกอีกได้
แต่ว่า แต่ว่าจะมาออกซ้ำให้ในปีนี้จะเป็นไปได้บ่นะพี่น้อง <laughs> นะครับเอาเป็นไปได้หมดนะครับท่านผู้ชม
อืม ครับมันเป็นไปได้หมดแล้ว
ครับ มีสี่หกนะครับเก้าสามสี่สามเก้าหกนะพี่นัทเนาะ
ครับ
เน้นให้สองคู่คือสี่สามกับเก้าสาม
ชอบ ครับ
มาเบิ่งน้ำกันครับ
ที่ไอ้ที่ไปเจอนั่นนะเบ้าเทา
เจอยังครับ
ที่ไปเจอไอ้คนหนึ่งไอ้เพิ่นเป็น เพิ่นเพิ่นเป็นอาจารย์เป็นไอ้ ไอ้แต่ว่าเพิ่นเกษียณแล้วล่ะได้ไปเจอกัน
ครับ
ไปเว่ากันเรื่องเลขเรื่องอย่างนี้ละเพิ่นว่า
ครับ
เพิ่นว่าเพิ่นได้เพิ่นได้เลขไอ้ หางเดียวล่างไหม
เลขหางเดียวตัวไหนครับผม
พอบ่ทันได้เพิ่นว่ามันเป็นแบบว่าเขาส่งมาให้เรานะ
โอ้
เอาสิเอาลงมาลงให้ เอฟ ซี เบิ่งบ่หรือจังใด
แค่หางเดียวแค่คู่เดียววะพี่นัท
เออแม่พอดีไปเจอกันก็ไปคุยกันไปถูกคอกันเลยว่า
ครับ
โอ้ขอแน่เด้อว่ะ
เพิ่นถูกดีว่าพี่นัทถ้าถูกดีนี่ก็อยากลงให้ เอฟ ซี อยู่แล้วครับผม
ว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นถือดีเพิ่น
โอ้
เพิ่นว่าไอ้คนคนที่ให้ให้เพิ่นน่ะนะเพิ่นว่า จนจนว่าอยู่บ้านบ่ได้แบบว่าคนไปกวนหลาย
โอ้ ครับ
แบบ มันหางเดียว
ถูกหลายจนอยู่บ้านบ่ได้
ล่างหางเดียวเลยหางเดียวเลยเด้บ่เกี่ยวกับบนอย่างเด้
ล่างล่างหางเดียวล่างคู่เดียว
ล่าง แม่นครับล่างหางเดียวโอ้โหผมก็ไปเจอตั้ง
อ่า
น้อวะ
เอานะครับ
เดี๋ยว พอเขาไปเจอแล้วมันสิเป็นจังใดบ่รู้นะ
อ่าเอาขอขอเพิ่นครับพี่นัทงวดนี่นะครับขอเพิ่นมาลงนะครับผม
นี่ก็
อ่า
ไหว้ก็ขอเพิ่นแล้วว่าโอ้อาจารย์เอ้ยพอ
<laughs>
ให้ขอให้ขอแล้ว
ครับ อ่าเอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอนี่งวดที่ผ่านมาครับชุดล่างอย่างเดียวนะครับสายปทุมธานีเฉพาะล่างนะครับมาแต่ตัววิ่งท่านผู้ชมมาแต่ตัวเด่นแปดนะครับ งวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับสี่กับเก้าเพิ่นมีตัวเด่นบ่พี่นัทหรือเด่นซ้ำกัน
บอบอครับก็คือ
เด่นเท่ากัน
กันนั่นแหละ
ครับเด่นเท่ากันนะพี่นัทนะสี่กับเก้าส่วนตัวพี่นัทนี่
ครับ
เด่นเก้า
มีมักเก้ามีมักเก้าในหมวดนี้เห็นไหม
ผมผมกับมักเก้ากันครับพี่นัทอ่า
อ๋อ
เอาท่านผู้ชมหลักสี่ สี่ หก สี่ สาม หลักเก้า เก้า สาม เก้า หกนะครับหรือผู้ใดมีตัวที่ชอบมาจับใส่สี่กับเก้าได้เลยนะครับงวดที่ผ่านมาเห็นไหมครับแปดมาเจ็ดแปด นะครับเป็น
อ๋อ ผู้ใดผู้ใดได้สมมติอย่างผู้ใดได้เจ็ดมากเลย
ครับ
เจ็ดแปดเจ็ดเก้าสองหางแค่นั้นเนาะ
ครับผมอืม
อืมนั่นแหละคือวันนี้เราสี่กับเก้าผู้ใดเพื่อผู้ใดบ่มักเลขจับคู่มากอะ
เอา
เพื่อได้ตัวใดก็มาจับใส่เลย
ครับ ผู้ใดได้ศูนย์มากก็มาจับใส่สี่ศูนย์เก้าศูนย์นะครับเนาะหรือผู้ใดได้หามากก็หาสี่หาเก้า
ครับ
นะครับผู้ใดได้ได้แปดมากก็แปดสี่แปดเก้านะครับมาจับใส่ได้เลยเลขวิ่งมาแน่นอนท่านผู้ชม
แม่น นั่นแหละ
เพิ่นเน้นให้สองคู่สี่สามกับเก้าสามเด้อท่านผู้ชมเด้อแคปหน้าจอครับผม
ครับ เราไอ้คุณครูไอ้เราเกษียณแต่ว่าเราก็มักทั้ง เสียงโศกมักเลขนี่แหละเราว่าโอ้ยก็มาเจอกันตอนหน้านั่นเนาะว่านั่น
ครับ ครับ
เจอถ้าเจอตัวก้อนหน้านั่นเนาะตัวได้ขี่ป้ายแดงแล้วเราว่าพี่มา
ครับ <laughs> เอาพี่รัฐงวดนี่ขอเพิ่นเด้อครับผมเพราะว่าล่างหางเดียวล่างคู่เดียว
นั่นแหละ ครับหางเดียวเลย
โอ้ถูกดูจันว่า อยู่บ้านบ่ได้คนไปกวน
โอ้ แม่นครับ
อืม เอานะครับจะรอ
คน คน หลายแล้วว่าผู้ใดนี่ก็ไปนี่จนเราอยู่บ้านบ่ได้ว่างั้น
ครับอืม รอรอพี่นัทครับผมจังไดขอเพิ่นมาเนี่ย
ครับ
นะครับเพื่อได้โชคน้ำเพิ่น
แม่พี่ก็ พี่ก็ ไปยกไปกราบเพิ่นแล้วว่าขอขอกับเพิ่น
<laughs> เนาะ
ไอ้โทรบอกเราสิโทรบอกว่าเขาแต่มื้อนั้นล่ะ
ครับผม เพราะว่าตัวเลขคู่เดียวนะครับ บ่ถูกบ่ถูกกับว่าเป็นหยังในพี่น้องเพราะว่าคู่เดียว
แม่นครับเดี๋ยว แม่ ครับ
ครับหาได้มาพี่นัทจะได้ไปหาลอตเตอรี่ไว้
เขา เขาอะคือครูเดียวเนี่ยคือใครมันได้เป็นแสนเป็นหลายๆแสนคนนะ
<laughs> นะครับพี่นัทอืม
แม่น
อืม
ครับ
เอานะครับท่านผู้ชม ล่างอย่างเดียวนะครับจากปทุมธานีนะครับเลขวิ่งเพิ่นแม่นเด้อท่านผู้ชมเด้อถ้าบ่ชอบชุดที่เพิ่นจับคู่ให้นี่ เพิ่นให้เด่นให้วิ่งล่างคือสี่กับเก้าผู้ใดมีตัวที่ชอบนะครับหรือจะมีศูนย์หรือจะมีหามีหยังมาจับสี่กับเก้าเลยแต่ว่าชุดที่เพิ่นจับให้นี่สี่คู่ นะครับถ้าไม่ชอบมีตัวใดเด่นๆล่างนี่จับมาใส่ได้เลยสี่กับเก้าเลขวิ่งเพิ่น นะเพิ่นจับให้ก็คือสี่หก สี่สาม เก้าหก เก้าสาม เก้าหก <coughs> นะครับเพิ่นเน้นให้
ครับ
สี่สามกับเก้าสาม นะครับ
ครับ
เฉพาะล่างอย่างเดียวได้อพี่น้องเด้อ อ่าถือว่าเลขวิ่งเพิ่นนี่ถือว่าแม่น นะครับ
ล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบนถ้าไปบนถือว่าผิด
อืม ถ้าไปบนถือว่าผิดนะครับท่านผู้ชมเอาพี่นัทรอดนะครับเนาะรอตัวเลขจากอาจารย์เพิ่นล่างเม็ดเดียว
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะส่งข้าวไป
ครับผม
เอาให้ เอฟ ซี จะปลดหนี้ปลดสินนะ
ครับผม เอาขอบคุณครับพี่นัทครับ
ครับผมครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เอาครับท่านผู้ชมพี่นัทเพิ่นแจ้งข่าวว่านะครับเพิ่นได้ไปคุยกับอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับผมเพิ่นได้เลขล่างมาเป็นเลขชุดเดียวหางเดียวนะครับเขามาเขาดีถูกมาหลายงวด นะครับเพื่อมีโอกาสได้ลงให้ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับผมจะเอาไปพิจารณาเบิ่ง นะครับเอานะครับเฉพาะล่างอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อสายจากปทุมธานีเลขวิ่งเลขเด่นถือว่าแม่นงวดที่แล้วแปดนะครับเพิ่นให้เด่นแปดกับเก้ามาแปดงวดนี้ให้เด่นสี่กับเก้านะครับจับคู่ให้สี่ หก สี่ สาม เก้า สาม เก้า หกเน้นสองคู่สี่ สามกับเก้า สามผู้ใดมีโตเด่นไว้ก็มาจับใส่เลขวิ่งเพิ่นได้เลยนะครับขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องครับขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุสุคนเด้อนะครับผม ให้สุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนนะครับสุขุสุคนเด้อครับผมให้เฮงๆให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยนะครับใกล้จะถึงสงกรานต์แล้วนะพี่น้องเนาะครับผู้ใดที่เตรียมตัวกำลังจะกลับมาสงกรานต์ก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับกลับมา รดน้ำดำหัวญาติผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่นะพี่น้องเนาะแอดมินบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ